ตรงนี้
ถ้าเกิดเราจะค่อนไปเรื่องนี้เมื่อไหร่ปั๊บเราต้องเตือนกัน
ค่ะ เออ
เออ
เพราะผู้หญิงคนนี้คุณผู้ฟังครับ ชื่อว่าเคเคลลี่บีสลีย์
อืม
คุณเคลลี่เนี่ยเป็นคน ห้าสิบ อายุห้าสิบ
อายุห้าสิบ
อืม
มาจากแคลิฟอร์เนีย
เออ
รักการเสริมความงาม ล่าสุดทำยังไงรู้ไหม
ยังไง
ขายบ้าน เอาเงินขายบ้านมาทำศัลยกรรม
ยอมขายบ้าน
ขายบ้าน
ยอมขายบ้านเพื่อเพื่อจะอยากสวยแต่
ขอสวย
เฮ้ยแต่นางสวยขึ้นนะ
แน่
เออสวยเลยอ่ะ
นางสวยขึ้นนะ
อืม ยอมขายบ้านหาเงินเอามาศัลยกรรม
อืม
คุณเคลลี่คนนี้เขาเริ่มฉีดโบท็อกซ์ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปี น่ากลัวจังเลย ฉีดโบท็อกซ์น่ากลัวจังเลย
ตั้งแต่ยี่สิบอ่ะ
แล้วก็ฉีดฟิลเลอร์มาตลอดสิบห้าปี
ก็เอาแล้วนะเขาไม่ดื้อมั้งไหมคะคุณเคลลี่
ก็น่าเคลลี่น่าจะเคลลี่ไม่รู้แต่ดาด้าดื้อ
อ่ะ
เออ นะ เธอพบว่าใบหน้าของเธอเริ่มหย่อนคล้อยมีร่องความแก่ เลยตัดสินใจทำศัลยกรรมชุดใหญ่เลยให้ใบหน้าในกลับมาอ่อนเยาว์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
เคลลี่เดินทางไปเม็กซิโก
อ่า
ไปทำศัลยกรรมเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หาต้นทุนในการทำศัลยกรรมยอมขายบ้านขนาด สาม ห้องนอน ในเมืองมารานารัฐแอริโซนา ผ่านขั้นตอนการดำเนินการกว่า สี่ ชั่วโมง ยกกระชับใบหน้าลำคอ ผ่าตัดยกริมฝีปากดูดไขมันต้นขา รวมใช้ค่าใช้จ่ายเนี่ย สี่จุดแสนบาทก็คือ
อืม
สี่แสนเจ็ด
อืม
สี่แสนเจ็ด นะครับ
อ่า
ผลลัพธ์คุ้มค่าเลย การผ่าตัดผ่านไปด้วยดี
อืม
นะครับ ตอนนี้ฉันรักมันมากเลย
อ่ะ
แต่เขาก็สวยขึ้นนะบุ๊กดูเด็
สวยเลยอ่ะ
สวยเลยเธอกรอบหน้าชัดจากแบบหน้ามีแก้มอ่ะนี่ดูดไขมันที่หน้าไปเนี่ย
อืม
ทำ
ใช่ป่ะ
อืมทำปากนั่นไงทำเหมือนฉันนั่นน่ะเย็บตรงสันจมูกน่ะเห็นไหม
อ่าแต่ดึงหน้าเนาะอย่างนี้ดึงหน้าเนาะเฮ้ยแต่หมอเก่งนะเธอดูเด็
เออนางทำหลายอย่างนะ
หมอเก่ง
สวยเลย
นางว่าไงนะคุณเคลลี่ว่าไงบ้างคะ
ตอนนี้ฉันรักมันมากเลย ฉันกลับมาสนุกกับการแต่งหน้าอีกครั้ง เมื่อก่อนน่ะ ฉันไม่ชอบแต่งหน้าเลย เพราะตาของฉันมันไม่สวย จะกรีดอายไลเนอร์ก็ดูไม่เหมาะ ดังนั้นฉันชอบรูปลักษณ์ของตัวเองมากเลยล่ะ และพยายามทำให้สวยที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะ
คุณเคลลี่ค่ะ one question ค่ะอยาก
ทำไมคะ
ยังไง
ตอนนี้อยู่ไหนคะตอนนี้อยู่ไหนคะ
ฮะ
ตอนนี้อยู่ไหน
เพราะบ้านขายไปแล้ว
เอออยู่ไหนอะขายบ้านไปอะ
ตอนนี้คุณคุณอาศัยอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะ เป็น homeless ค่ะ
<laughs> คือยอมขายบ้านเพื่อเอาเงินสี่แสนเจ็ดเนี่ยมาทำหน้า
อืม
ฉันว่านางอาจจะมีหลายบ้านป่ะ
เออก็อาจจะมีหลาย
ก็มีสิทธิ์
เนาะ
เออฉันว่าเขาก็อาจจะมีเยอะทำเขาว่าเขามีบ้านหลังเดียวแล้วเขาขายมาทำหน้าแต่ว่าไม่ใช่หรอก
เธอแต่ทำไมบ้านถูกจังวะ
สิ
บ้านชั้นเดียวเธอ
เนี่ยถูกมากเลยอะ
ไข่บ้านไปกี่บาท
บ้านอยู่แถวเอ่อย่านเอ่อรัฐอาริโซนา
อืม
ขายบ้านราคาสี่แสนเจ็ด
นั่นมันราคาทำศัลยกร
ค่าศัลยกรรม
รม
แล้วบ้านราคาเท่าไหร่อ่ะ
บ้านมันสิบล้าน
แล้วหน้าหนู
อเมริกาบ้านมันสิบล้าน
เอาเขาอาจจะไปซื้อบ้านหลังเล็ก
เออ
ขายบ้านแล้วก็ไปซื้อบ้านหลังเล็กเหรอ
โอ้พระเจ้ามันยอดมากเลยฉันดีใจที่ฉันได้เป็น homeless อ่ะ
เออไง
คุ้มจริงๆเลย
ตอนเนี้ย ฉันนอนบนที่นอนที่ดีมากเลยนะ
ที่นอนของใครอ่ะ
คือลังไง
เอ้ย ฉันขอบคุณมากๆสำหรับหน้าใบนี้ทำให้ฉันน่ะได้ท่องเที่ยวไปในสถานที่ทุกคืนที่ไม่ซ้ำเลย
ใช่ฉันได้ตระเวนไปทั่วเมืองเพราะเขาไล่ที่ฉันนอนนอนนะ
ฉันชอบ location ใต้โทเวมากเลยลมเย็นดีอ่ะ
นอกจากนั้นน่ะ ฉันรักสัตว์ด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะไม่ว่าจะเป็นหนูมด
ฉันอยู่
แมลงสาบมัน
มันคือสัตว์
เฮล
นอน
เลี้ยง
ลี่
มันนอนกับฉันหมดเลย
เฮลลี่เขาไม่เรียกว่าหนูฉันคิดดูสิ Oh my god มิกกี้เมาส์
อ่าฮะ
แล้วฉันเจอพีเตอร์ด้วยนะเขาบินได้ด้วย
ใช
เป็นเพื่อนฉันเองปีเตอร์
่
อ่ะ
เป็นเพื่อนฉันเองอย่างงี้เออ
อ่า
แล้วเวลาฉันเรียกพวกเขา
เขาเรียกจิ๊ดจิ๊ดเหรอ
ไม่ใช่
เขาเรียกไง
ฮ่าฮ่า เหมือนในดิสนีย์
ฉัน ขอบคุณมากๆเลยนะ
อืม